ที่เห็นอยู่นี้นะคะคือชุมชนบ้านนอแล ตำบลม่อนปิ่น อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากในหลวงรัชกาลที่ เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชทานความช่วยเหลือในด้านต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการประกอบอาชีพที่ถูกกฎหมาย โดยมีมูลนิธิโครงการหลวงเข้ามาส่งเสริมการปลูกพืชผักอินทรีย์ภายใต้ระบบแบบโครงการหลวงวันนี้กลายเป็นชุมชนยั่งยืนชุมชนที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและนี่คือความร่มเย็นใต้ร่มพระบารมีพระบรมราชจักรีวงศ์ค่ะ
เนิ่นนานมาแล้วบนยอดดอยอ่างขางที่ห่างไกลแห่งนี้ ชนชาวปะหล่องรุ่นแรกได้อพยพหนีภัยสงคราม เข้ามาตั้งรกรากที่นี่ ที่ซึ่งห่างไกลความเจริญ แต่ที่นี่กลับมีความรักความอบอุ่น ที่พระเจ้าแผ่นดินไทย ได้พระราชทานให้แก่ทุกคนที่อาศัยอยู่บนพื้นแผ่นดินไทย ซึ่งไม่เว้นแม้แต่กลุ่มชนชายขอบ เช่นราษฎรชาวไทยภูเขาเผ่าปะหล่อง โดยเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นับเป็นประวัติศาสตร์แห่งชาติพันธุ์ ที่ชาวปะหล่องจะไม่มีวันลืมเลือน ด้วยมีผู้นำชาวปะหล่องคนหนึ่ง ได้นำความกราบบังคมทูล ขอพระบรมราชานุญาต ขออาศัยอยู่ในแผ่นดินไทย และด้วยพระมหากรุณาธิคุณและพระเมตตา ที่ทรงมีต่อเพื่อนมนุษย์ ที่หนีร้อนมาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระเจ้าแผ่นดินไทย ได้มีพระราชดำรัสให้ราษฎรชาวไทยภูเขาเผ่าปะหล่อง อาศัยอยู่ที่บ้านนอแล บริเวณดอยอ่างขาง อยู่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบ ของสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ จวบจนกระทั่งปัจจุบัน
สมัยก่อนคือจะปลูกฝิ่น พอปลูกฝิ่นปุ๊บ ในหลวง รอเก้านะครับ อพอท่านมาเห็นว่า สมัยนั้นถ้าจำไม่ผิดก็ปีสองเจ็ดมีผู้นำชื่อนายนโมมันเฮิงได้ไปเข้าเฝ้าพระองค์ท่าน แล้วก็พระองค์ท่านเลยถามว่าเป็นเผ่าอะไรมาจากไหน ซึ่งพระองค์ท่านไม่เคยเห็น คือแต่งชุดแปลกกว่าคนอื่นเขา ผู้นำชุมชนก็เลยบอกว่าเป็นเผ่าปะลอง นับถือศาสนาพุทธ พระองค์ท่านก็เลย บริจาคทรัพย์สินของท่านประมาณจำนวนเงินเป็น ห้าพัน บาท เพื่อสร้างวัด เพราะผมคือนับถือศาสนาพุทธ หลังจากนั้น ก็มีโครงการหลวงมาส่งเสริม
และด้วยพระมหากรุณาธิคุณได้พระราชทานแนวทางในการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยมูลนิธิโครงการหลวง สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง ได้เข้าไปส่งเสริมด้านอาชีพ และพัฒนาความเป็นอยู่ราษฎรชาวไทยภูเขาบ้านนอแล เปลี่ยนสภาพพื้นที่ฝิ่นเป็นพืชเขตหนาว แปลงปลูกชา แปลงปลูกสตรอเบอรี่พระราชทานพันธุ์ต่างๆ แปลงปลูกพืชผักปลอดสารพิษนานาชนิด วันนี้ได้กลายเป็นรายได้หลักของครอบครัวราษฎรชาวไทยภูเขาเผ่าปะลอง แห่งบ้านนอแล ได้พบกับความอุดมสมบูรณ์ ทั้งคนและผืนป่า
พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่จัดสรรให้ของของโครงการหลวงครับพื้นที่ตรงนี้คือโดนจัดสรรคือครอบครัวหนึ่งไร่ ในหนึ่งไร่เนี่ย เราจะปลูกผักหมุนเวียน อยู่ประมาณสิบสองชนิดก็จะมีพวกตระกูลสลัด แล้วก็ตระกูลกะหล่ำปัจจุบันเนี่ย ความเปลี่ยนแปลงเนี่ยจากสมัยก่อนกับสมัยตรงเนี้ยคือจากเมื่อก่อนทีวีรถไฟฟ้าไม่มีเวลาไปโรงเรียนก็ต้องเดินไปไปก็ประมาณสักไปกลับประมาณหกกิโลณ ปัจจุบันเนี่ย ความเป็นอยู่ดีขึ้น พอพระองค์ท่านก็ มาส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องให้ชาวบ้านปลูกผักเมืองหนาวก็จะเป็นถ้าเป็นผลไม้เมืองหนาวก็จะได้ พวกท้ออะโวคาโด ถ้าเป็นผักก็ จะเป็นเบบี้กวางตุ้งสลัดอกแดงอกเขียว รายได้ถ้าเฉลี่ยโดยทั่วไป อยู่ต่อปีหนึ่งไร่ประมาณสักห้าหมื่นหกหมื่น ถามว่าถ้าไปรายบุคคลเนี่ยก็รายได้อยู่ที่หลักแสนสองแสนก็มี
ที่สำคัญ วันนี้ฝิ่นได้เริ่มหายไปจากพื้นที่โครงการหลวง ความเป็นอยู่ของคนในชุมชนราษฎรชาวไทยภูเขา มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เกิดจิตสำนึกในการดูแลทรัพยากรธรรมชาติ ป่าต้นน้ำลำธาร อันเป็นบ้านเกิดของตนเอง ที่สำคัญ ผลผลิตจากแปลงส่งเสริมของเกษตรกรโครงการหลวง สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง เริ่มมีความหลากหลายและเป็นที่นิยมของผู้บริโภคในประเทศไทย ด้วยความเชื่อมั่นว่าเป็นผลผลิตคุณภาพและมีความปลอดภัย ส่งผลถึงรายได้ที่เพิ่มขึ้น กลับคืนสู่ชุมชน ราษฎรชาวไทยภูเขา บ้านนอแล อย่างทั่วถึง และนี่คือความสำเร็จของโครงการหลวงจากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการสืบสานรักษาและต่อยอดการดำเนินงานของมูลนิธิโครงการหลวงให้มีความต่อเนื่องยั่งยืนเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติโดยส่วนรวม มูลนิธิโครงการหลวงยังได้น้อมนำพระบรมราโชบายมุ่งดำเนินงานวิจัยด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยสู่การพัฒนางานในด้านต่างๆเพื่อพัฒนาให้ชุมชนได้เติบโตมีคุณภาพและอยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืน
วันนี้ได้แปลเปลี่ยนเป็นแปลงปลูกพืชผักอินทรีย์ของมูลนิธิโครงการหลวง เพื่อพลิกฟื้น พัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวบ้านนอแลกว่า สองร้อยห้าสิบ ครัวเรือน ได้มีรายได้จากการปลูกผักอินทรีย์ สร้างอาชีพที่มั่นคง ควบคู่กับการดูแลทรัพยากรป่าไม้ ได้เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารอย่างมั่นคง สวัสดีค่ะ